หาของมาเล่นอีเวนต์ใหม่นะครับอีเวนต์ของปีใหม่นะครับเล่นเพื่อ เอาของมาซื้อ party shop นะครับในนี้นะครับมันจะมีของให้แลกอยู่ ครับก็วิธีหาก็ มีวิ่งเก็บกล่องนะครับแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ที่ใส่หมวก ก็ เอ็น พี ซี ใส่หมวกก็ มันก็จะมี หนึ่งนะครับคนขายเรือนะครับคนขายเรือแพง เรือ เรือไม่ไม่แพงสิเรือไม่ฟรีใช่เรือเติมนะครับ แล้วก็คนขายเรือฟรีนะครับ แล้วก็อันหนึ่งคือ คนขายผลปีศาจนะครับ ก็เดี๋ยวผมไล่เก็บให้ดูนะครับ ไล่เก็บแหลกเลยครับ ไล่เก็บหมดนะครับ เรียบร้อยครับผมตอนนี้ครับไล่เก็บอย่างบ้าคลั่งนะครับ เจอคนขายเรือนี้ผมจะวิ่งเข้าไปซัดหน้าเขาเลยนะครับแล้วก็ถ้าเจอกล่องนี้ผมจะรีบวิ่งไปหยิบใส่กระเป๋ากางเกงนะครับ โคตรบ้าคลั่งนะครับเก็บนะครับ คลิปนี้ผมก็จะไล่เก็บไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะตันเลยนะครับ ตันก็ประมาณร้อยอันไม่ก็ร้อยห้าสิบนะครับ ไปครับดูผมไปยาวๆนะครับผมเก็บให้ดู น่าจะ drop ได้สูงสุด สามถึงสี่ อันนะครับ ผมไม่เคยโดนได้ drop ห้าอันเลยนะครับ หรือผมดวงซวย ใครเคย drop ได้ห้าอันเนี่ยก็บอกผมบ้างนะครับ ผมมัน drop มากสุดแค่สี่อันนะครับตั้งแต่เก็บมา นี่แหละอันนี้แหละมากสุดแล้วสี่อัน นี่นะครับผมก็จะทำการ แวะไปเอาหมัด superhuman วี สองก่อนนะครับ หรือหมัด God นั่นเอง ผมก็เอามา เอามาทำอะไรไม่รู้ เอามาก่อนมันเท่ดีนะครับ เออแล้วก็นะครับมีผู้ชมถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่กดติดตามผมนะครับก็ ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ นี่นะครับซื้อกับลุงคนนี้เลยนะครับ เรียบร้อยครับได้มาแล้วครับหมัด God ไปครับหาต่ออย่างบ้าคลั่งนะครับ หาหาหา ค่อนข้างที่จะหาง่ายมากนะครับ ไอ อีเวนต์นี้นะครับของหาง่ายมากๆง่ายที่สุดแล้วมั้งนี่ ใช่น่าง่ายสุดแล้วล่ะ ของของที่วิธีการหาง่ายมากนะครับ ตอบแชทแป๊บนึงนะครับ ก็อยากให้ผมทำอะไรก็ขอมาได้นะครับ ให้ผมทำอะไร ได้หมดนะครับ ขอมาได้นะครับ โอเคครับ แล้วก็ ตันนะครับ ตันแล้วนะครับ ก็ เก็บได้ทั้งหมดก็ประมาณสัก เท่าไหร่ครับแปดสิบสองอันนะครับ นี่ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ